ถ้าถ้าเรื่องทุกอย่างมันจบลงด้วยดีอะ
ครับ
โดยที่ผมไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแล้ว
ครับ
ทุกคนก็หายข้อสงสัยหมดอะ
ครับ
ก็คิดว่าจะ <coughs> จะเดินสายไปกราบ
อ๋อ อะไรจะตาม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศแล้ว
ทั่วประเทศเลย โอ้
ก็จะก็จะไปทุกภาคอ่ะ
ครับ
โอ้
จะเน้นไปภาค
ส
บวชบวชด้วยไหมครับเห็นว่าลุงจะ
ครับ
เคยพูดไว้อยู่ใช่ไหมครับเรื่องบวชอ๋อ
ใช่ใช่ จะบวชแต่ก็ต้องดูงานด้วย
ดูงานด้วยเนาะช่วงนี้
เพราะว่าก็ต้องเคลียร์งานเคลียร์งานที่รับไว้ก่อน
ครับ
แต่บวชแน่นอนครับ
ครับ
บวชแน่นอน
อ๋อเรื่องเรื่องบวชลุงบวชแน่นอนนะคะ
ศีลข้อสองนะครับ
อ่า
แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่ากี่ภาษาเนาะ
ใช่ปะ ใช่ศีลข้อสองไหม
เป็นยังไงครับ
ก็สัจจะไง
อ๋อสัจจะ
คำพูด
คำพูดคือความพูด
เราอย่าเป็นคนอย่าเป็นคนโกหก
ครับ พูดไปแล้วคำพูดเป็นนามเรา
มุสาใช่ไหม มุสาวาทาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ปะมันมีศีลข้อสองปานาแล้วก็มุสา
ใช่ครับ
แล้วก็กาเม
อ๋อเรื่องโชว์สเต็ปเท้าหนูเคยบอกลุงแล้วค่ะลุงบอกว่า
อาทินา สุราใช่ไหม สุสุราเนี่ยผมไม่นี่อยู่แล้ว
พื้นมันไม่ได้อะค่ะ
ผม
พื้นบ่เรียบ
ไม่ตลอดชีวิต
ใช่พื้นพื้นมันไม่ให้อ่ะลุงบอกเดี๋ยว
แล้วจริงเหรออ๋อลุงพลเป็นคนที่ไม่ดื่มสุราเนาะ
คือเมื่อก่อนดื่มแต่ผมเลิกมาหลายปีแล้ว
หัวสุก เดี๋ยวไงายหลังถวนเดี๋ยวหัว
ครับ
เคย
สูง
เคยเลิกเลิกตอนแรกอะไปเลิกห้าปี
อืม
ห้าปีนี่ไม่แตะเลยไม่กินเลย
สังสรรค์นิดๆหน่อยก็ไม่ได้
แล้วก็พอครบห้า
ก็ไม่เอา
อ๋อสักหน่อยค่ะ
ปีปุ๊บ ลองมากินดู
ครับ
หนักกว่าเดิมอีก อันนี้คือเรื่องจริงใช่
กินเยอะเลยทีนี้ กินหนัก
กินหนักกว่าเดิมอีก
ครับ
หลังจากที่เลิกห้าปีแล้วกลับมากิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กินแทนน้ำอะ
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันจริงเว้ย
มันเยอะเนาะ
มันจริงจริงที่เขาบอกว่า ถ้าเลิกแล้วกลับมากินแล้วจะหนักกว่าเดิม
ครับ
ผมก็เลยกินพักหนึ่งตอนนั้นก็ขายไก่ย่างวันนี้เริ่มกลับมากินครบห้าปีขายไก่ย่างปีแรก
อ่าขายไก่ย่าง ครับ
ขับซาเล้งไปซาเล้งตกข้างทางไม่รู้ตัวนะ
กินขนาดเมาขนาดนั้นเลยโอ
กลับไปถึงบ้านจริงจริง หัวทิ่มลงไปเลยนะเพราะว่ารถซาเล้งมันไม่แรงไง
้ เหล้าขาวหรือเหล้าสีเหล้าอะไรครับ
แต่เหล้าขาวลุง
โอ้กินเหล้าขาวด้วย
ผมจะกินเหล้าขาว
โอ
เหล้าอื่นไม่กินเหล้า
้
สี่สิบ
ดี
สีเบียร์
ดี
สี่สิบ
ผมไม่ไม่ค่อยกินมันไม่เมา
ดีนะ
มันไม่แรง
ลุงพลไม่ได้อยู่สารคาม
ไม่ครับ เป็นคนสกลนครครับ
แต่ละคำน้ำไม่ต้อง เอ้ยเนาะ
ครับครับ ครับสารคามน้ำไม่ต้อง
แมน
เล่นมุกเล่นมุก
แฟบเงียบเลย
อืม
ไม่น่าเล่นเลยโอ้ยหนูรู้ยี่หนูไม่เล่น
อืม แล้ว อ๋อเอ้าสารคามไม่น้ำไม่ต้องเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เขาไม่กินน้ำเขาบอกว่ามันไปล้าง
อ๋อ
เสียรสชาติปะ
ก็
ใช่ไหมพี่เนี่ยพี่เอ็มรู้ดี
ผมกินเหล้าผมก็ไม่ ตอนตอนผมกินเหล้าผมก็ไม่ไม่กินน้ำนะเหล้าขาวนะ
ใช่ไหมคะ
แก้วแรกอะผมใส่เต็มเต็มๆนี่เลย
อาด
แก้วแก้วนะ
โอ้คือสิออกห้อนท้องออกห้อนท้องว่าบนะ
ใส่ครึ่งอ่ะ โบกแรกอ่ะ
บ่นอกบ่ลุง
ฮะ
บ่นอกบ่
บ่มีนอกครับถ้ากินแล้วนะ
ผู้ ลุง ลุงคอแห้งแล้วนะเสียง
สอนระเบียบ
ตรงนี้เป็นการสอนระเบียบ
บักคำพานที่คนสา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัง ลูกมันสัวคำที่ลืมดูแล บักโตปัญหาคนเดิม สิเป็นคนดีแล้วได้แม่ สิตั้งใจลบแฮดที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ
เออ
ขอสัญญากับน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิเฮ็ดโตเป็นคนด
ดูไปยิ้มไป
ี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห วันนี้ได้ฟังกันจุใจนะ
วันนี้ได้หลายเพลงมาก
ถ้าเราลุงพลนะโอ้โห
โอ้ยใจจะขาดเพราะมาก
วันนี้รู้สึกจะร้องไปเยอะมากเลยอะ
เอ่อให้เต็มร้อยอ่าประธานโทษนะ
นี่
จากที่เคยร้องเพลงเพลงสองเพลงวันนี้ล่อแปดเก้าเพลง
แปดเก้าเพลงแล้ว เสียงคอแห้งหมดแล้ว
ก่อนที่จะฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายก่อนนะคะ
ครับผม
กำลังว่าสิโอละนอ
อะไรอ่ะ
ไอพี่
น้ำตาก็ไหลย้อยลงคอ จนอายสมัคร
โอ้โห
อ้าว
เยี่ยม อันนี้เป็นเวอร์ชัน
เงียบ
cover โดยลุงพลนะ เพลงของ
ลองตัวทำไมเบิ้ง
เอาทุกช็อตเลยอ่ะ
พี่
เฮ้ย
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าบังคับหลาย
ประจำค่ะแม่
อย่าบังคับลุงพลหลาย
เสียงหล่อเสียงหล่อ
เดี๋ยวเพิ่งมาถึงนะ
แพ้ภาพลองได้ไหม
นี่แม่
แต่พี่
ลองเลยครับลอง
ไปพาไปพาร้องเพลงให้ฟังหน่อยมานั่งตรงนี้หน่อยไปพาเร็ว
ไป
โปรโมทตัวเองหน่อย
ว่าอายแฟนคลับประจ
เร็ว มานั่งนี่มานั่งนี่ขอขอขอ
ส่องไปด้วย
ำนำซ้ำเป็นคนที่น้อง
ขอขอนั่งนี่ ผมว่าแล้วเขาต้องเป็นดาราคนเนี้ยผมดูแววแล้วเนี่ยมานี่มานั่งตรงนี้
ไปนั่งนี่
น้ำตา
นั่งนี่นั่งนี่
มานั่งกับลุงพลนี่
โอ้ย
นั่งค้างนั่งค้าง
มาสิ
เออ
นั่งข้างเลยครับ
โอ้ยมานั่งหน่อยจะโอ้เสียงเป็นน้ำมวลนะเจ้า
นะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่คณะไหนครับนี่
ผมว่าแกมีแววด้วยนี่ มีแวว
ไหนเขาเขามีเพลงเป็นของตัวเอง
เอาจริงเหรอ
หัวเขาคือเป้าหมาย นี่เขามาแล้ว
อ๋อ นี่เหรอ
เขามาแล้วตอนนี้น่ะ
อ๋อคนนี้วะอ่ะอ่ะมีมีเพลงของตัวเองจริงใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าลอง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 หน่อยลองหน่อย
เพลงเลยนะ
หัวเขาคือเป้าหมาย
อ่าลองลองลองหน่อยครับลองหน่อย
เออ
ไม่ร้องค่ะ เดี๋ยว
โอ้นี่เราเจอตัว
เดี๋ยวทัวร์ลง
เอาไม่ใช่ก็ร้องเป็นเป็นอะไรไปรอดสักท่อนสักท่อนเหมือนลุงพลแล้วแล้วเมื่อกี้ยังให้ลุงพลร้องเลยตัวเองก็ร้องบ้างสิ
จริงเลยดิ โอ้พี่เพิ่งรู้ดิดิ
ก็ร้องเพลงลุงพลไม่เป็นไร
อ่าอ่าร้องเพลงเพลงเพลงเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
สักท่อนสักท่อน
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรที่ร้องตัวเนี้ยเพลงอะไร
เพลงน้ำตาย้อยปก
อ่าลองลองลองอ่านั่นก็ได้อ่ะ
เอาจังได้นอดีเมื่อนี้คืนนี้มาพอภาพบาดตา สิเริ่มต้นด้วยการเตยลากะยานหัวหน้าไล่ออกจากวงเอาละ
โอ้สุดยอด
ป้าดอุ้ยนี่หมอลำพระคักตัวเนี่ยโอ้
ไมโคร ไมโครโฟน
สิเตยโศกกะบ่แม่นฉากโศก
จัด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 
คิดบ่ตกแต่ถือมายืนงง
เออ
หมูหลังหานกะลุ่นจน
ใช่
Featuring
ตัวโกงอย่าเสียชื่อวง
ใช่ค่ะใช่
นางเอกหมอล
นางเอกหมอ ลำ
เ
ำ
เย
อ
มีสอ้งสองเวอร์ชันผู้หญิง
โอ้มาวันนี้ครบ
พี่เพียวนะ